ผมคิดว่าภายนอกกับภายในกายกับจิตแล้วมันตามกันไป จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ผมทำตามอย่างของ หินทูธรรมหรือว่าปรัชญาของอินเดียนะว่า1 ถึง 25เรียกว่าพรหมจรรย์อาสม ตั้งหน้าตั้งตาเล่าเรียนหนังสือ 25 ถึง 45เรียกว่าคฤหัสถ์อาสม คือทำหน้าที่มีลูกมีเมียมีลูกมีผัวทำอะไรซะตั้งแต่25 ถึง 45เนี่ยทำอะไรให้แก่บ้านแก่เมืองให้แก่ประเทศให้แก่ตัวเองเนี่ยซะบำรุงทิศทั้งสี่ได้แก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เบื้องบนข้าทาสบริวารข้างล่างข้างขวาลูกเมียข้างซ้ายบ่าวไพร่ทำอะไรซะและเรียกว่าคฤหัสถ์อาสมในช่วงที่อายุ25จนถึง45แล้วเมื่อเลย45เนี่ยเรียกว่าวนปรัชอาสม ก็เอาสมบัติบ้านเนี่ยทิ้งให้ลูกให้เมียหมดเลยทุ่มกาย ถวายชีวิตทำงานให้แก่มนุษยชาติ เมื่อเลยพ้นจาก45ขึ้นไปจนถึง60ไปแล้วเนี่ยเรียกว่าสัญญาสีอาสม ละจากความเป็นผู้มีบ้านเรือนนะเป็นอนาคาริกคือไม่ติดยึดอยู่ในกสมบัติบ้านมุ่งไปสู่ความตายมุ่งไปสู่ความดับสูญ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมาถึงสัญญาสีอาสมของผมเนี่ยเร็วกว่ากำหนดหมายคนอื่นเพราะทำคนดาคนอื่นเนี่ย1 ถึง 25เรียนหนังสือยังไม่จบ พอ25 ถึง 45ก็มัวแต่เป็นหนี้เป็นสินค่าบ้านค่าช่องค่าที่ดินซื้อสมบัติบ้า มีลูกมีผัวไม่รู้จักจบจากสิ้นทันทีเนี่ย ผมจบสิ้นพวกนี้ตั้งแต่อายุเพียงแค่35แล้วพอ35มาเนี่ย